อันเดิมดื้อไหมอันเดิมดื้อไหมครับอันเดิมดื้อไหมไม่ใหญ่อันเดิมดื้อ to 5, หร <S kh ione> ือพี่ทิวดื้อเฮ้ยใครดื้อบิวบิวแย่เออพี่ทิวแยมพี่ทิวดื้ออันเดิมดื้ออันเดิมดื้อไปอาบน้ำไหมอาบไหมอาบหรือไม่อาบอาบฮะอาบอาบไหมครับ <okay>. <PE> อบาอบไหมอาบก็ไป <c oughs> ไม่อยาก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 